สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนำกันละกันครับผม สำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันกับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมละกันพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนำแน่เด้อ คือเก่าแล้วล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ขังชำไว้ครับพี่น้องเนาะ แต่เป็นหนุ่มๆ พุ้นพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เจ้าสาพี่น้องขังชำไว้แต่เป็นหนุ่มพุ้น ขุนหัวอาหารเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ขุนแล้วขุนอีกเด้นี่พี่น้อง มาเบิ่งกันครับเนาะ กำลังใหญ่ กำลังโต กำลังหนุ่ม กำลังแน่นแล้วครับ อายุอานามก็กำลังดีครับเนาะ มื้อนี้หนุ่มๆ แน่นๆ เลยครับตัวนี้ครับ เจ้าสาจุก เจ้าจุกสาครับ อู้ สาจุก จุกสา อู้ ซื่อกลับไปกลับมาอยู่บาด ตั้งซื่อไปก่อนนะพี่น้องครับ ยังบ่เห็นดอก ยังบ่เห็นแววเห็นหยังดอก แต่ว่าโครงสร้างก็กำลังมาครับ รอยก็กำลังพอดีพี่น้องครับ ตอก็กำลังออก เพิ่นก็เปรี้ยวแหน่จักหน่อย บ่ค่อยได้จับได้ลูบได้บายเนาะ ช่วงนี้ก็คือขุนหัวอาหารไปก่อนครับ หนุ่มๆ แน่นๆ ครับ โครงสร้างก็สวยงามอยู่ครับ พอดี รอยพอดีครับ น่าจะอยู่ที่ 2.5 ครับเนาะ ตัวนี้ครับ น่าจะอยู่ที่ 2.5 ครับ ขุนหัวอาหารครับ ตะกี้น้อยๆ ครับเนาะ นึกว่าสิบ่ใหญ่ครับ ขุนไปขุนมากัดเต่งตึงขึ้นกัดสวยงามครับ ตอนแรกเป็นไก่หลอดๆ บ่สวยงามเนาะ ก็มาขังขุนไว้นานนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งครับ ความสวยความงาม คืออยู่ครับ ตัวนี้คืออยู่ เบิ่งจากหุ่นได้ล่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับพุ้นนะ ตอกับพวกบอกพี่น้อง โอ้ แค่ แค่ แค่นี้นะ เอ้า เปรี้ยวกะเหลียวกะลาดอยู่เนาะ ใกล้บ่ได้พี่น้อง เอ้า ช่วงนี้ ขอลาเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม